Time2Go มาแล้วครับ ร้านนี้เปิดเช้ามากแล้วก็ปิดดึกมาก เปิด7 โมงถึงตี 1อันนี้ก็มา มื้อแรกนะครับ ในเกียวโต ข้าวหน้าปลาไหล นี่เราก็มี option เสริมเป็นคาราเกะ กับอุด้ง เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มากดที่ตู้ก่อน แล้วก็คูปอง ไปสั่งไปยื่นให้พนักงาน เราก็จะออกมาจากร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินไปที่ สถานีรถราง ในด้านหน้าเป็นโรงแรมนะครับ ฝั่งนี้เป็นลอสัน ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารเลยไปไหนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ค่อนข้างจะสะดวก Time2Go มาแล้วครับ